สวัสดีค่ะโอ๊ตคุยกับพี่คนหนึ่งนะคะ ในไลน์กลุ่มนะ พี่เขาดูวิดีโอป้าโอ๊ตแล้วเขาก็อยากจะคุยด้วย เขาก็คุยกับฝรั่งมาน่าจะ 20 ปีแล้วแหละ ตอนที่คุยกับโอ๊ตเนี่ยอายุ 58 แล้วนะ แสดงว่าพี่เขาคุยตั้งแต่อายุ 30 กว่าแหละ คุยหลายคนมากเลย แต่ไม่โดนใจ <laughs> พี่เขาก็มีคบบ้างละมั้ง โอ๊ตก็ไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรเยอะหรอกนะ คุยไปคุยมาเนี่ย พี่เขาก็จะมีคำถาม อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเราก็จะโอ๊ตก็จะคุยเล่าว่ามีเหตุการณ์แบบไหนที่ฟังมา แล้วทำไมโอ๊ตถึงมาทำช่องนี้ทำไมโอ๊ตถึงมาเล่า พี่เขาก็เล่าจากคนที่พี่เขารู้จักเล่าให้ฟังว่าเขามีสามีฝรั่งแล้วเจออะไรมา โอ๊ยเล่าหลายคนเลยนะ หลายเรื่องหมายถึงเล่าถึงคนที่พี่เขารู้จักอะหลายคน แล้วโอ๊ตก็พูดถึงคนที่โอ๊ตไปฟังเขาเล่าอีกทีหนึ่งมา แล้วโอ๊ตก็มาพูดแสดงความคิดเห็นคุยกันนะ 3 ชั่วโมง <laughs> สนุกมากเลยนะคะ พี่ก็พูดถึงว่ามีคนหนึ่งนะ เป็นคนที่เขารู้จักจริงๆนี่แหละ เล่าให้ฟังว่าแชทอยู่กับฝรั่งตั้งนานนะ มารู้ตอนที่ฝรั่งมาหาที่ประเทศไทยนะว่าตอนที่แชทกันอะฝรั่งติดคุกอยู่ พี่ก็บอกโอ๊ตแล้วติดคุกอะฝรั่งแชทได้ยังไงอะโอ๊ตก็บอกว่าไม่รู้หรอกว่าไม่มีประสบการณ์โอ๊ตไม่เคยเข้าไปอยู่ในคุกโอ๊ตไม่เคยคุยกับฝรั่งที่ติดคุกอย่างเงี้ยคือว่าไม่มีประสบการณ์อะนะเดาได้ว่าเขาอาจจะมีเส้นสายเอาโทรศัพท์มาใช้หรือเปล่า หรือเขาอาจจะมีเป็นชั่วโมงการใช้โทรศัพท์หรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็เดาไปเรื่อยเฉยนะ ก็เป็นสิ่งที่น่าจะระวังไหม เขาต่อสัมพันธ์กันหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ เราไม่ได้คุยถึงรายละเอียดนะ มีอีกคนนึง คนนี้บอกว่าเขาอะแชทกับฝรั่งตั้งนานแน่ฝรั่งคนนี้อยู่ในสถานที่ <laughs> โอ้จำไม่ได้ว่ะ เป็นสถานที่ที่ไม่ปกติอะอย่างในคุกเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งแล้วที่น่าคิดนะ แชทกันอยู่นานเลยอะแชทกันจนฝรั่งออกจากคุกเนี่ยแหละมั้ง <laughs> เพราะฝรั่งก็หาที่ไทยไงฝรั่งก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่ฉันแชทกับเธออะฉันติดคุกอยู่นะ ส่วนสถานที่อื่นเนี่ยเป็นสถานที่ที่ฟังแล้วฮะแบบนี้แชทได้ด้วยเหรอ ไม่รู้เลยนะคะว่าได้หรือเปล่า เพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์ แล้วก็ไม่เคยมีใครมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงด้วยนะ พี่เขาบอกว่าคนที่พี่เคยคุยกับเขาเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังแหละ แล้วก็มีคนที่พี่เขาเคยไปคุยนะเขาแนะนำว่าอยากมีผัวฝรั่งอะไปทำงานบาร์สิ จะได้ไง พี่เขาก็บอกไม่เอาหรอก <laughs> เป็นโอก็ไม่เอานะ คนที่แนะนำอ่ะเขาก็แนะนำไปตามที่เขาคิดแหละ ส่วนคนที่รับการแนะนำก็แล้วแต่นะว่าคุณมีความคิดยังไงกับงานนั้นๆนะสำหรับโอ๊ตแล้วเนี้ยงานบาร์หรืองานที่ต้องไปทำกลางคืนแล้วก็เอาตัวเองอะ ไปนำเสนอเพื่อดึงดูดลูกค้าผู้ชายอย่างเงี้ยโอ๊ตไม่เอานะไม่ได้บอกว่าเป็นงานดีหรือไม่ดีเป็นงานที่เสียศักดิ์ศรีหรือเสียศักดิ์ศรีหรือใดๆไม่ใช่นะไม่ได้พูดนะ <laughs> อย่าสรุปเองนะ ไม่ได้พูดนะ โอ๊ตก็คิดอยู่ทั้งวันเลยว่าถ้าไม่มีงานแบบเนี้ยก็คงไม่มีคนทำงานพอมีคนทำงานก็ทำให้เกิดงานแบบนี้หรือเปล่าโอ๊ตก็ไปดูรายการเหมือนกันนะเป็นรายการสารคดีชีวประวัติเนี่ยเขาเรียกเป็นสารคดีเกี่ยวกับชีวิตของคนไทยเรานี่แหละก็ไปสัมภาษณ์คนที่ทำงานบาร์ที่พัทยาเป็นสาวสองนะ มีทั้งคนที่ จบปริญญาด้วยนะ แล้วก็เป็นคนที่มีฐานะทางบ้านไม่ดี ก็ไม่มีงานไหนที่ได้เงินดีเท่างานนี้ไงก็เลยมาทำคนที่จบปริญญาเนี่ยเขาก็บอกว่าเคยทำงานออฟฟิศก็เคยนะเคยทำงานบริษัทเขาก็เคยนะแต่รายได้อะไม่พอใช้หนี้ว่างั้นไม่พอใช้ในชีวิตตัวเองอย่างเงี้ยพอมาทำงานบาร์แล้วเนี่ย ทำให้เขาอะมีรายได้ที่พอไปใช้หนี้แล้วก็มีชีวิตที่ดี เขาก็บอกว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอาชีพนี้ตลอดชีวิตหรอกนะเขาก็ต้องเก็บเงินเงี้ย ส่วนรายละเอียดในเรื่องของมีอุปสรรคหรือมี มรสุมชีวิตอะไรบ้างในอาชีพนี้เนี่ยเขาก็เล่านะแต่โบจำไม่ได้ <laughs> เป็นสารคดีชีวิตคนทำงานของคนไทยนี่แหละไปดูเอาเองนะส่วนสายฝอของเราเนี่ยถ้าเลือกได้เนี่ยคุณจะเลือกหาผู้ชายแบบไหน คุณก็คิดเอาว่าผู้ชายแบบที่คุณอยากได้เนี่ยน่าจะใช้ชีวิตในสถานที่แบบไหนคนที่ไป ตามบาร์เนี่ยนะเป็นโอ๊ตโอ๊ตไม่เลือกเลยเพราะว่าโอ๊ตอะไม่อยากได้สามีดื่มหนักมากถึงแม้ว่าคนบางคนเขาไปเที่ยวบาร์เขาอาจจะไม่ดื่มก็ได้เหมือนโอ๊ตเงี้ยโอ๊ตก็เคยไปตามบาร์ตามผับตอนวัยรุ่นน่ะ โอ๊ตไม่ดื่มนะแต่โอ๊ตไปเพราะโอ๊ตอยากรู้ไงก็เหมือนตามประสาวัยรุ่นน่ะแก่ๆแล้วอย่างเงี้ยไปเที่ยวอ่ะเขาไม่ได้ไปเพราะอยากรู้ไหมก็ไม่แน่นะเพราะฝรั่งบางคน <laughs> ฝรั่งที่บ้านโอ๊ตเนี่ยเขาอายุ30เป็นผู้ใหญ่ ต้นๆเงี้ย เขาไม่รู้อะไรตั้งเยอะแน่ เพราะเขาไม่ใช่เป็นคนที่ เฮฮาสันทนาการเขาเป็นคนไม่พูดเขาเป็นคนเงียบ แล้วเขาก็ไม่ได้มีเพื่อนเยอะนะคะ เพื่อนเขาอะมีสมัยเรียนที่อยู่บ้าน ที่อยู่อีกรัฐหนึ่งอะนะพอมาทำงานเนี่ยเขาก็ไม่มีคบใครเลยนะเพื่อนที่ทำงานก็มีแต่อายุเยอะๆก็ไม่ได้คบสนิทชิดเชื้อกับใครด้วยบุคลิกของเขาเองนี่แหละ เขาก็ไม่รู้จักอะไรเยอะเลยพอเขารู้จักป้าโอ๊ตเนี่ยนะป้าโอ๊ตก็นึกนะแรกๆอะทำไม ฝรั่งคนนี้ <laughs> ไม่รู้อะไรเลยวะทำไมที่เราได้ยินมาเนี่ยเขารู้อะไรเยอะแยะเลยอะ พอรู้จักเขามากขึ้นมากขึ้นอะ มิสเตอร์เขาไม่ใช่คนโง่เลยนะเขาเป็นคนฉลาดเขาเรียนเก่งนะไม่งั้นนะเขาจะเรียนเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ยังไงแต่ว่าเขาอะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองในการไปพบปะผู้คนแล้วเขาก็เป็นคนไม่พูดเยอะด้วยอย่างเงี้ยไม่เหมือนป้าโอ๊ตป้าโอ๊ตเนี่ยพูดมากแล้วก็ชอบไป พบปะผู้คนเยอะแยะแต่ป้าโอ๊ตอะเข้าคนง่ายคบคนยาก <laughs> คบคนยากคือเป็นเพื่อนเหนียวแน่นเนี้ยยากมากเลยอะเป็นตัวที่ป้าโอ๊ตเองนะโอ๊ตไม่ได้โทษคนอื่นนะโทษตัวเองนี่แหละแล้วก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองไม่ดีนะเป็นจุดบางจุดที่เป็นคุณสมบัติของตัวโอ๊ตเนี่ย ที่ คนอื่นๆเห็นว่าโอ๊ตต่างกับเขาและตัวโอ๊ตเองก็มีความที่ไม่เหมือนเขาในเรื่องความสนใจและหลายๆอย่างที่เราพูดไปก็ไม่ใช่สิ่งที่คนส่วนใหญ่เขาพูดที่โอ๊ตเคยไปเข้ากลุ่มกับเขาตั้งแต่อยู่ไทยแล้วต่างประเทศนี่ไม่ต้องพูดถึง <laughs> ไปรู้จักคนหลายๆคนได้แหละแต่ไม่ได้ไปเข้ากลุ่มกับเขามากนักไปพอรู้แล้วหลังจากนั้นโอ๊ตก็ปลีกตัวออกมาเองก็ไม่มีใครเขามาชวนไปเข้ากลุ่มอะไรนะก็ไม่เป็นไรก็เฉยๆ <laughs> คนที่คบกันอยู่นานๆเลยอะมีไหมก็มีนะอยู่ที่ไทยแหละเขาก็จะรู้แหละว่าโอ๊ตเป็นคนยังไงปกติโอ๊ตก็ไม่ได้สุงสิงอะไรกับใครอะแต่คบได้ไหมคบได้แล้วเป็นคนที่ พูดกับคิดตรงกันนะคะแล้วหลายอย่างเนี่ยเป็นการทำไม่ได้มีเจตนาเหมือนกับคนที่โอ๊ตทำกับเขาคนที่โอ๊ตทำสิ่งนั้นกับเขาเขาคิดหรือเขารู้สึกว่าเอ้ยทำไมถึงทำแบบนี้ไปในด้านลบอะนะวิธีของโอ๊ตก็คือโอ๊ตก็ดึงตัวเองออกมาจากตรงนั้นก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาอีกไม่ได้โกรธหรือไม่ได้เคืองอะไรเขาหรอกนะแรกๆก็คิดนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงคิดกับเราอย่างนี้เขา ไม่รู้จักว่าเรา เป็นอะไรจริงๆอะเนอะถึงแม้ว่าจะรู้จักกันมา10 ปีก็ยังคงไม่รู้จักกันมากอยู่ดีเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันบ่อยๆตลอดเวลาต่างคนต่างอยู่ก็ไม่เป็นไรโอก็ดึงตัวเองออกมานะคะคนที่สนิทที่สุดเนี่ยก็คือสามีนี่แหละ นี่คือเหตุผลว่าทำไมอ่ะเราถึงต้องมีสามีมีภรรยานะ มีคู่ชีวิตนะ เพราะว่า อย่างน้อยอ่ะคนคนหนึ่งอ่ะที่จะไม่หนีไปจากเราอ่ะก็คือสามีและภรรยาเราเนี่ยแหละ ยกเว้นเมื่อวันนั้นเป็นวันที่สามีหรือภรรยาของเรา ทนเราไม่ได้อีกต่อไปแล้วในเรื่องบางเรื่อง <laughs> ก็ต้องเลิกกันไปนะคะ ถ้าเป็นคนที่เขาเข้าใจเรารู้จักเราอยู่กับเราได้ เขาก็จะทนเราได้ทุกสิ่งอย่างแหละ <laughs> เวลาคุณเลือกเนี่ย คุณก็ต้องถามตัวเองให้มั่นเหมาะก่อนว่า ฉันอยากได้ผู้ชายแบบไหน แล้วผู้ชายคนที่เข้ามาในชีวิตฉันเนี่ย ฉันอยากจะปรับตัวของฉันเข้าหาเขาไหมอย่างคะแล้วฉันอยากได้เขาที่มีคุณสมบัติแบบไหนทุกอย่างเลยทั้งด้านการเงิน ทั้งท่าทางรูปร่างหน้าตาลักษณะ การใช้ชีวิต การศึกษาหน้าที่การงาน รวมไปถึงครอบครัวเขาด้วยหรือเปล่าอย่างเงี้ย ก็ต้องคิดนะ ไม่ใช่ว่า ฉันก็ยังไม่รู้เลยอะว่าฉันน่ะอยากได้ผู้ชายแบบไหน <laughs> ต้องถามตัวเองให้รู้นะ เมื่อก่อนโอ๊ตก็ไม่รู้หรอก อย่างหนึ่งอะที่โอ๊ตรู้คือโอ๊ตรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงแล้วผู้ชายที่จะรับความเป็นตัวโอ๊ตได้เนี่ย คนไหนล่ะ ถ้าคนไหนที่รับความเป็นตัวของโอ๊ตไม่ได้ อย่างแรกก็คือ การพูดตรงโผงผางเงี้ย ไม่ใช่พูดไม่คิดนะ คิดแล้วไง แต่พูดไม่มีอ้อมอ่ะ เขารับได้ไหมล่ะ ถ้ารับไม่ได้ก็ bye bye ไปเลยอย่างนี้นะ <laughs> คิดให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจเลือกผู้ชายนะคะ เพราะว่าถ้าคุณน่ะไม่คิดทบทวนว่าตกลงแล้วฉันอยากได้ผู้ชายแบบไหนอ่ะ แล้วฉันเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะทำให้เลือกคนผิดแล้วก็ใช้ชีวิตกันอยู่ได้ไม่นานก็ต้องแยกทางกันไปอ่ะ แล้วก็ต้องมาเริ่มหาใหม่อย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะเจอนะ ผู้หญิงที่อายุเยอะๆนะคะ อยากมีแฟน คุณก็พิจารณาตามที่คุณเห็นว่า ดีสำหรับตัวเองอะแหละ โอ๊ตไม่ค้านใครหรอก แต่ถ้าเยอะมากๆแบบแก่จน มีเวลาชีวิตเหลือไม่นาน แล้วก็อยากจะมีแฟน แล้วก็ต้องใช้เวลาในการหา หาหาหาเพื่อให้เจอในความคิดของโอ๊ตนะ อย่าเอาเวลาที่เหลือน้อยของชีวิตเราอะมาหาเลย ถ้ามีเดี๋ยวได้เอง ให้เอาเวลานั้นอะไปใช้อะไรก็ได้ทำอะไรที่ตัวเองมีความสุขดีกว่าการที่เอาเวลามาพยายามหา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 แต่ถ้าผู้หญิงที่มีอายุเยอะแล้วแต่ก็ไม่ถึงกับงอมมาก แล้วคุณยังมีเวลาที่หาได้นะคะ ก็จัดไปใครที่มาพูดว่าคุณไม่ดีอ่ะอย่าไปใส่ใจนักนะ เพราะว่าคุณคือคุณเขาไม่ได้มีอิทธิพลกับชีวิตของคุณเลย เขาก็แค่พูดในสิ่งที่เขาคิดนะคะ เขาเป็นคนที่ว่าคนอื่น แต่หลายอย่างอ่ะ ตัวเขาเองอ่ะ รู้หรือเปล่าไม่รู้ว่าเขาก็มีสิ่งที่ไม่โอเคเหมือนกันนะคะ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ